กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกับผมนายปานเทพกล้าณรงค์ราญ สมาชิกวุฒิสภาผมขออภิปรายรายงานของผู้ตรวจการแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ <coughs> เอ่อต่อจากข้อเสนอแนะ ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญซึ่งได้ให้ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะไว้มากแล้วนะครับผมอยากจะขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอำนาจหน้าที่ครับท่าน ประธานครับ ไปถึงท่านผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ซึ่งในในรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยได้ให้อำนาจหน้าที่ที่ ที่ผมคิดว่ากว้างขวางมากเลยนะครับกว้างขวางมากเลยนะครับ สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ ต่างๆนะครับในเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องนะครับ รวมทั้งเรื่องการแก้กฎหมายก็ได้เสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองก็ได้นะครับอย่างที่ท่านประธาน ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ได้รายงานแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมันหมายถึงเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารนะครับหมายถึงเจ้าหน้าที่ทุกหมวดไม่ว่าจะเป็นนิติบัญญัติอะไรต่ออะไรได้ได้ทั้งหมดนะครับก็สามารถทำได้อันนี้ก็คงเป็นที่ทราบกัน นอกจากนั้นแล้ว เอ่อถ้าลงไปในรายละเอียดอย่างเช่นในมาตราที่สองร้อยสามสิบของรัฐธรรมนูญในวรรคสองเนี่ยกำหนดให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับโดยใช้คำอย่างนี้ครับท่านท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินครับใช้คำว่าเมื่อเห็นว่าอันนี้ก็ต้องดูเป็นคำในกฎหมายนะฮะ ผู้ใดได้รับความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรม อันเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายหรือปฏิบัติหน้าที่นอกเหนือหน้าที่อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของหน่วยงานหรือเจ้าที่ของรัฐนั้นนะครับ ก็ ผู้ตรวจการแผ่นดินก็สามารถจะเสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐ ที่เกี่ยวข้องให้ขจัด หรือระงับ ความเดือดร้อนต่างๆอันไม่เป็นธรรมนั้นนะครับและนอกจากนั้นแล้วถ้าเผื่อไม่ปฏิบัติก็สามารถที่จะ ก็กว้างขวางมากนะครับสามารถจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้ทราบถึงที่หน่วยงานไม่ปฏิบัติให้ถูกต้อง นะครับให้ครบตามหมวดห้าเจ้าที่ของรัฐอย่างที่เรียนนะครับ ซึ่ง ในหน้าที่ตรงนี้นี่ผมผมเรียนว่านะครับในกฎหมายใช้คำว่าเห็นว่า เพราะฉะนั้นถ้าคำว่าเห็นว่าเนี่ยนะครับ มีผู้ที่รับความเดือดร้อนดังนั้นเนี่ยจึงไม่จำเป็นจะต้องเป็น เรื่องที่ร้องเรียนเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คงทราบกันซึ่งทางด้านท่าน ผู้ตรวจการก็บอกว่าได้ดำเนินการไปหลายเรื่องแล้วนะครับผมเรื่องผมคิดว่าเรื่อง อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีความ มีความสำคัญนะครับ ก็ควรจะ ริเริ่มเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ได้รับความไม่เป็นธรรมเนี่ย ให้มากขึ้น โดยไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องที่ร้องเรียนมานะครับต่างๆเนี่ยก็คือเรื่องในเชิงระบบนั่นเองนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ไปทับซ้อนนะครับ กับทางด้านของ ของดูดูคล้ายๆจะเป็นเรื่องทับซ้อนกับปปชนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างเช่นการใช้อำนาจรัฐที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อประชาชน เช่นการเรียกรับ ผลประโยชน์การใช้อำนาจโดยมิชอบ การไม่บริการหน้าที่ประชาชนนะครับ การปฏิบัติหน้าที่มิชอบด้วยการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือเพื่อประโยชน์ของตนเองและผู้พ้อง ดูๆแล้วคล้ายๆว่ามันจะไปทับซ้อนกับปปช แต่ว่าปปชนี่ก็อาจจะดูในเรื่องของเป็นลาย ใช่ไหมฮะเป็นลายเรื่องเป็นลายเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของระบบต่างๆทำไมมันเกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นหน้าที่ทางด้าน ผู้ตรวจการอาจจะมาดูนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ที่ที่กว้างนะครับ อาจจะ มีการแก้กฎหมายมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ และเป็นเรื่องที่ถ้าพูดตรงๆแล้วก็อยู่ในสังคมไทยเรามากนะครับทำให้เกิดความเดือดร้อนมากทีเดียวครับ ครับเรื่องอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ผู้ตรวจการซึ่งได้อำนาจคลุมอยู่แล้วนะครับต่างๆเนี่ยสามารถจะลงมาดูเพื่อประโยชน์ของ สังคมนะครับและประเทศชาติต่อไปครับ ขอบคุณมากครับท่านประธานท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับท่านปานเทพ กล้าณรงค์ราญ